สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวรวบรวมมาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานก็เจอกันที่มาดริดทอล์กเนาะ วันนี้มาเจอกันในคลิปข่าวกันเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวพาไปสรุปอ่ะเมื่อคืนนี้ก็มีนักเตะของเราลงเตะกับทีมชาติด้วย เดี๋ยวพาไปสรุปกันนะครับว่าผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็มีข่าวพี่เบน คาริมเบนเซม่าอยากกลับมา โอ้โห ข่าวดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปตามกันนะ แล้วก็มีอัปเดตนะครับ สถานการณ์ล่าสุดของทางดีนฮุยเซนอีกแล้วครับ มาทุกวัน <laughs> นะเดี๋ยวค่อยๆฟังไปนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกข่าวเมื่อมันมีเยอะนะครับ ก็ต้องรวบรวมนะ มาวันสองวันค่อยมาอัปเดตหนึ่งทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่างวันนี้นะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ช่วงนี้รู้สึกว่าอัลกอริทึมกระตุ้นทำงานเหมือนกันนะเอ่อคือยอดวิวนะครับ เหมือนจะเสถียรอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เหมือนเดิมนะ ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์สิ่งนี้แหละนะครับ เป็นสิ่งที่โอ้โหตอบแทนได้ดีมากๆที่สุดแล้วนะครับ โอเค ขอไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนแล้วกันนะครับ คือมันมีสามคู่นะ เมื่อคืนที่มีนักเตะของเราเนี่ยอยู่ในทีมชาติและเตะนะครับ คู่แรก คู่นี้คือแบบมีประเด็นที่สุด นะฮะ ก็คือ มีความว้าวของโค้ชด้วย <laughs> แน่นอนนะฮะ เอ่ออังกฤษนะครับ เปิดบ้านพบกับอาลเบเนียนะครับ ชนะไป สองศูนย์ นะครับ ไอ้ลูกที่เป็นประเด็นเนี่ยก็คือลูกแรกนะ ที่ทางจูดเบลลิงแฮมนะครับจ่ายบอลโอ้โหแบบแทงเหมือนพี่โทนี่ หลุดไป สี่ห้า ตัว ไปถึงลูอิสเกลลี่ ตัดเข้ามายิงง่ายๆ สบายๆ เลย สุดยอดนะครับ นาทีที่ ยี่สิบ นะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ช่วงครึ่งหลังแฮร์รี่เคนก็มายิงอีกหนึ่งลูก นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จบไปอัลเบเนียเนี่ยก็แพ้ให้กับ อังกฤษในบ้าน สองประตูต่อศูนย์ และคนที่โดดเด่นนะเขาบอกว่าในกองกลางเนี่ยคนที่โดดเด่นที่สุดคือจูดเบลลิงแฮมลงเต็มเกม เก้าสิบ นาทีด้วย นะครับ นี่พาไปดู heat map กันหน่อย คือ วิ่งโซนอยู่ตรงกลางนี่แหละแต่ ถ้าดูจาก heat map ตรงนี้ของจูดกับตอนที่อยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยผมว่ามีความเล่นที่หลากหลายขึ้นนะ ทุกคนลองสังเกตนะคือจูดเนี่ยคือถ้าเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์แบบอ่าระนาบเดียวกับ สี่ สี่ สอง ใช่ไหมเขาจะเล่นอยู่ฝั่งซ้ายซะเป็นหลักเลย นะครับเติมเกมรุกอาจจะเติมเข้าตรงกลางบ้างแต่ในณที่นี้เนี่ยมันมีแบบแดงๆอ่ะตรงด้านขวาด้วยแสดงว่าเขาเนี่ยวิ่งพล่านทั่วสนาม ไปซ้ายไปขวาเติมเกมนะครับหรือว่าบิวอัพหรือว่าแม้แต่กระทั่งวิ่ง press ถือว่าดีนะ คือเอ่อผมไม่แน่ใจว่าแผนของทูเคิลเนี่ยเขาเล่นหลังสามตลอดเลยไหมในกับทีมชาตินะครับเพราะว่าทูเคิลเนี่ยเป็นหนึ่งโค้ชที่มีแผนหลากหลายมากแต่เขา เหมือนเขาฉมังเหมือนกันนะแผนหลังสาม แต่เมื่อแบบนักเตะของทางอังกฤษเขาเอื้อมหน่วยให้กับแผนหลังสี่อาจจะเริ่มที่หลังสี่บิวอัพเกมหลังสามอะไรแบบนี้ นะครับแต่จูดเนี่ย คือต้องบอกว่าการที่บิวอัพเกมขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันเพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพให้จูดได้แบบเฉิดฉายที่สุดเลยเพราะจูดอะเล่นเป็นตัวรุกแบบเต็มที่เล่นแบบฟรีอะ อิสระเลยนะฮะเหมือนตัว free role เลยวิ่งไปตรงไหนก็ได้ นะครับ อ่ะไปดูสถิติกันหน่อยของจูดนะครับกับอัลเบเนียนะก็ลงเล่นไปทั้งหมดนะครับเก้าสิบนาทีทำไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับสัมผัสบอลไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสองครั้งผ่านบอลแม่นยำเก้าสิบเอ็ดครั้งนะฮะก็ไม่ใช่เก้าสิบเอ็ดครั้ง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่าย key pass สองครั้งนะฮะแล้วก็ชนะการดวลนะครับแปดต่อเก้าโอ้โหนี่ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ tackle ไปสองครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จสองต่อสามครั้งก็คือลูกที่แบบล็อกเองพาไปดุยๆอะไรแบบเนี้ยคือสำเร็จสองครั้งในสาม นะฮะ แต่นี่ตรงนี้แหละที่เขาเอาไป ขยายความกันว่าทูเคิลเนี่ยเหมือนจะแบบ แอบอึ้งกับฟอร์มของจูดกับวิธีการเล่นของจูดนะครับก็คือบทสัมภาษณ์หลังจบเกม ทูเคิลนะฮะบอกว่าจูดเนี่ยเป็นคนที่จ่ายบอลให้กับเราเนี่ยทำประตูแรกนะและเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ผมมีความสุขมากกับฟอร์มการเล่นของเขา เราเนี่ยคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแบบนี้ต่อไป เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญสำหรับเรานะเขายังมีความพร้อมนะที่จะรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆของเขาด้วย เราต้องสร้างสิ่งแวดล้อมนะและโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้จำเป็นและเอื้ออำนวยต่อศักยภาพของจูดให้ได้มากที่สุดโอ้โห สร้างทีมล้อมรอบจูด <laughs> จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า พูดตรงอ่ะในทีมมันก็ พวกที่สามารถ เล่นแบบ เก่งๆอ่ะเฉิดฉายได้มันก็มีหลายตัว ใช่ไหมในตำแหน่งกองกลางไม่ว่ากลางรุกหรือว่าเป็น box to box อ่ะก็มีหลายตัวแต่จูดเนี่ย คือก่อนทูเคิลมาแล้ว เขาเล่นเขาก็เป็นดาวเด่นโดดเด่นที่สุดแล้วในตรงกลางของทีมชาติ แล้วยิ่งแบบ combo นะฮะส่งให้กับศูนย์หน้าส่งให้กับปีกยิงเนี่ย อันนี้คืออย่างดีเลย แต่ผมอยากให้ทุกคนไปดูนะคลิปมันมีคนมาปล่อยเพียบนะครับไปดูในอ่า Facebook หรือว่า Twitter X ก็มีมีหมดนะครับจังหวะที่เขาจ่ายตัดทะลุเนี่ยเหมือนพี่โทนี่ครั้งนั้นที่เราเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ ชี้แบบนี้ บอกวินิซิอุสนะครับดึงตัวคิมมินแจลงมาปุ๊บ จ่ายตัดตรงนี้ สามสี่ คน นะแล้วก็ฉกเข้าไปยิงนั่นแหละแบบนั้นเลยครับทุกคนจูดจ่ายแบบนั้นให้ลูอิสเกลลี่ลองไปดูกันได้นะครับโคตรสวย นะ สุดยอดมากขออย่างเดียวอย่าเจ็บแค่นั้นแหละ นะครับ อ่ะแล้วก็คู่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของทางโมร็อกโกนะครับอันนี้ก็ไปเยือนไนเจอร์นะครับก็ชนะไป สองหนึ่ง นะครับ ก็โดนนำก่อนนะครับจาก อูมารูนะครับผมนาทีที่เจ็ด เอ สี่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็มาตีเสมอได้จากไซบารีนะครับนาทีที่ห้าสิบเก้าแล้วก็เอลคานูสนะครับมายิงปิดท้ายนาทีบาปอีกแล้ว <laughs> คือไอช่วงบอลทีมชาติเนี่ยมันมีหลายทีมนะที่มายิงในนาทีบาปนะครับเก้าสิบบวกสองนะครับก็ชนะเฉือนไป สองหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นฝั่งคอนคาเคฟนะฝั่ง แอฟริกานะครับแล้วก็นี่ฝั่งอเมริกาใต้นะครับก็ แพ้ว่ะอุรุกวัยนะของเฟเดบาเวเดนะครับแพ้ไป ต่ออาร์เจนตินาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคือเล่นไปมันก็แบบ ก็พูดตรงๆอ่ะก็คือมันตื้อๆตันๆนะครับคือ ทีมในอเมริกาใต้เจอกันมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับเล่นไปมันอึดอัดเล่นไปมันเข้าปะทะกันหนักอะไรแบบนี้ เข้าปะทะหนักไม่หนักก็ลองดูดิเนี่ยติดใบแดงแล้วนะถ้าผมจะไม่ผิดนะเหมือนจะเป็นนิโก้กอนซาเลสมาโดนแบบนาที นู่นอ่ะเก้าสิบบวกสอง เก้าสิบบวกห้าด้วยซ้ำอ่ะนะครับช่วงท้ายสุดๆเลยนะฮะแต่ก็มาโดนอัลมาด้าก่อนยิงนาทีที่หกสิบแปดจบเกมนะอุรุกวัยก็แพ้คาบ้านไปนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ เฟเดบาเบเด้ก็ไม่ได้เล่นเต็มเกมนะครับเหมือนจะเล่นประมาณเจ็ดสิบนาทีอะไรแบบนี้แหละนะแล้วก็บราฮิมดิอาซของโมร็อกโกด้วยนะครับเหมือนเล่นไปประมาณเจ็ดสิบนาทีเหมือนกัน นะครับก็คือสามคู่นี้มีแต่จูดนะที่เล่นเต็มเกมแล้วก็ทำแอสซิสต์ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยขออย่างเดียวนะกลับมาอย่าเจ็บ แค่นั้นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ อ่ะและไปดูกันที่เรื่องราวของพี่เบนกันหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เพิ่งมาเมื่อคืนนี้นะครับเป็นการรายงานของรีเลโบนะครับบอกว่าคาริมเบนเซม่านะครับต้องการกลับมาที่เรอัลมาดริดนะและทำงาน กับสโมสรหลังแขวนสตาร์ทนะครับโดยเบนเซม่านะครับย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดนะครับในรูปแบบฟรีเอเย่นนะ หลังจากหมดสัญญากับเรอัลมาดริดนะครับในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีสัญญากับอัลอิติฮัดจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เอ้ย สองพันยี่สิบหก นะครับคือเซ็นกันไปอีกสามปีหลังจากที่ออกจากเรอัลมาดริดนั่นแหละนะครับแล้วก็เมื่อหมดสัญญาตรงนี้แหละนะครับเขาบอกว่าเบนเซม่าเนี่ยต้องการกลับมาที่เรอัลมาดริดนะแต่ไม่ใช่เล่นพอแล้วไม่เล่นแล้ว อยากกลับมาทำงาน คือในณจุดๆนี้ ที่บอกว่าอยากกลับมาทำงานเนี่ยยังไม่ได้ระบุนะครับยังไม่มีการขยายความตรงนี้ว่าจะมาเป็น หนึ่งในคณะบริหารหรือเปล่าไม่ใช่บอร์ดนะหมายถึงว่าหนึ่งในคณะทีมงานบริหารของทีมหรือว่าสตาฟโค้ชหรือว่ายังไงอันนี้คือไม่ได้มีการระบุแค่บอกว่าอยากกลับมาทำงานกับเรอัลมาดริด คือ ถ้าตอนนั้นพี่เบนก็น่าจะ สามแปด อืมน่าจะสามแปดอะไรประมาณนี้เนาะ ผมว่าได้นะ เรื่องอายุนี่ผมอาจจะจำผิดนะแต่แต่ผมคิดว่ามันก็คงไม่หนุ่มแล้ว แต่ถ้ามานะก็ได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสจะจะโอเคหรือเปล่า นะครับคือตำแหน่งแบบลอยๆสร้างขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะเพื่อที่จะแบบเอื้ออำนวยให้กับเบนเซม่าไม่มีแน่นอนนะครับถึงเขาจะแบบโอ้โหเป็นนักเตะบัลลงดอร์นะฮะเป็นเดอะแบกเป็นกัปตันอะไรทั้งหลาย ที่ผ่านมากับมาดริดนะครับ ผมว่าถ้าเขามาเนี่ย มันต้องดูอีกทีอะว่าเขาอยากมาทำงานเกี่ยวกับฝ่ายบริหารหรือเปล่าทำงานออฟฟิศหรืออยากทำงานในสนาม ถ้าแบบนั้นอ่ะก็อาจจะเป็นผู้ช่วยโค้ชหรือทีมสตาฟอะไรแบบนี้ มารอดูอีกทีแต่ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับถ้าได้แบบนักเตะที่เป็นตำนานของเราเนี่ยกลับมาช่วยทีม นะ ส่วนการเป็นโค้ช อันนี้ผมว่าเขาอาจจะไม่เป็นนะคือถ้านักเตะบางคนเนี่ยอยากเป็นโค้ชนะหลังจากแขวนสตั๊ดไปเขาต้องไปเรียน เอา pro license ก่อน นะครับถึงจะมาแบบคุมได้เหมือนอาโบโลเบลัวอาเบลัวเนี่ยคือหลังจากที่แขวนสตั๊ดไป เขาก็ไปเรียนนะครับแล้วก็ไปสอบได้ pro license เสร็จแล้วก็กลับมาอยู่กับทีมมาคุมทีมเยาวชนเล็กๆก่อนตอนนี้คุมจูบินิวเออะไรแบบนี้อันนี้คือเส้นทางของคนที่อยากเป็นโค้ชจริงๆแต่พี่เบนเนี่ยเหมือนไม่มีเส้นทางนั้นเลย นะครับมารอดูกันว่าจะมีหน้าที่หรือว่าอะไรนะครับที่รองรับพี่เบนหรืออาจจะไม่ได้กลับเลยแค่เป็นความต้องการของเขา นะครับ และปิดท้ายด้วยอัปเดตล่าสุดของทางดีนฮุยเซนกันหน่อยนะครับอันนี้ก็ เหมือน เหมือนจะจริงจังนะทีมเราเนี่ยแต่ไม่รู้จะได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะมาดูเนื้อข่าวตรงนี้กันหน่อยนะครับจากมาก้านะครับบอกว่าเชลซีนะ เป็นคู่แข่งตัวหลักของเรอัลมาดริดนะครับสำหรับการล่าตัวดีนฮุยเซนเซนเตอร์แบ็กวัยสิบเก้าปีจากบอร์นมัธนะครับ ฮุยเซนนะครับสร้างความประทับใจให้กับทีมแมวมองของเรอัลมาดริดนะครับมากกว่าจาเรลฮาโต้นะ กองหลังสารพัดประโยชน์วัยสิบแปดปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับเรอัลมาดริดก็มองฮาโต้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะครับคือยังไง คืออันดับหนึ่ง ถ้าจะเสริม ในตำแหน่งเซนเตอร์ที่อายุน้อย ก็เป็นดีนฮุยเซนอันเนี้ยก็คือมองเป็น priority หลัก นะในการเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์ถ้าเป็นอายุน้อยนะบอกแบบนี้ก่อนแต่ก็ไม่ได้มองข้ามจาเรลฮาโต้คือจาเรลฮาโต้เนี่ยคือมีหลายทีมนะ ในพรีเมียร์ลีกนี้เยอะมากอยากได้จาเรลฮาโต้แล้วดูเหมือนจะไม่แพงด้วย คือเหมือนจะราคาถูกกว่าฮุยเซนนะ นะครับ แต่ นะต้องบอกว่า มาดริดอ่ะคือ ถามว่าจริงจังไหมในดีลนี้ผมว่านะมัน ลูกผีลูกคนเนี่ยคือยังไงใช่ไหมผมว่ามันแบบห้าสิบ ห้าสิบว่ะ คือด้วยอาเซนซิโอกำลังจะเซ็นสัญญาถาวร นะครับเดี๋ยวมิลิเตาก็กลับมานะอาราบาก็เริ่มเริ่มมาเรื่อยๆละนะครับมีตัวหลักอยู่แล้วอย่างรูดิเกอร์ ถ้าไปเซ็นดีนฮุยเซนมา ผมว่ามันเสียเสียเวลาเขาอะเสียของเขาอะคงไม่ได้ลงอะ คงนานๆลงทีอะไรแบบเนี้ย คือถ้าได้เนี่ยก็ดีนะแต่คือมันจะหาสล็อตให้เขาได้ลงเล่นบ้างเนี่ยยังไงอะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะรอไปอีกหนึ่งปีไหม รอสัญญาใจ <laughs> กับฮุยเซนว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าอาจปีถัดไปสองพันยี่สิบหกเดี๋ยวไปเซ็นแน่นอนอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องไป say yes ที่ไหนไม่ต้องไปเซ็นที่ไหนนะอยู่กับบอร์นมัธไปก่อน อันนี้คิดคิดในมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับส่วนจาเรลฮาโต้อันนี้คือ ก็มีหลายทีมแย่งเหมือนกันคือทั้งสองคนเนี่ยนะครับคือเขาเป็น ดาวรุ่งเนาะต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งแววดีที่สุดเลยนะในตำแหน่งเซนเตอร์แต่ด้วยความสารพัดประโยชน์อย่างที่บอกนะครับจาเรลฮาโต้เนี่ยคือเล่นได้ทั้ง แบ็กซ้ายนะครับหรือว่าเป็นแบบเซนเตอร์ตัวซ้ายถ้าเล่นหลังสามหรือเป็นเซนเตอร์ก็ตามอ่ะก็เล่นได้หมดแต่ฮุยเซนเนี่ย ก็เล่นได้นะแค่เซนเตอร์ซ้ายขวาแค่นั้นแหละ นะครับแบ็กเล่นไม่ได้เลยเพราะหนึ่งเขาสูงสูงมากหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด สิบเก้านะอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดสูงได้อีก ความเร็วมีแต่ถ้าไปเล่นแบ็กเนี่ยมันจะเสียของ นะครับแล้วก็ผมว่าด้วยชุดทักษะของเขาอะที่ผมไปดูดูมานะก็เซนเตอร์ น่าจะดีที่สุด หากโยกไปเล่นที่อื่นอาจจะเล่นได้นะแต่อาจจะไม่ดี นะครับ มารอดูกันนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้ คือมีข่าวมาเรื่อยๆแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะฮุยเซนเนี่ย แต่ ถามว่าจะได้ไหม ผมว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยอยู่ นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะครับมีข่าวอัปเดตก็มาก็เจอกันเหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เริ่มเห็นผลละการกระตุ้นอัลกอริทึมนะครับ ก็ขอบคุณไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ